คืออะไรครับ
กองครับกอง
กอง ตีใหญ่เลย วันนี้เราจะมาเปลี่ยน กรองดีเซลนะครับ ไม่ใช่กรองนั้นครับพี่เอ็ม
ฮะ
ไม่ใช่กรองนั้น
อุ้ยตีดีมากเลย
มาลองแกะดู unpack ดูสิ
แท้นะครับ
มา
ปิ้งรุ่นนี้ใช้กรองเหล็กอยู่ ถ้ารุ่นใหม่
ใช่
ซี เอ็น สิบห้า จะใช้กรองกระดาษ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้เป็นกรองเหล็ก
นี่ ถอดปลั๊กกรอง
อืม
ออกตรงนี้นะครับ บีบออก คลายอันนี้ คลายน็อตสองตัวแล้วก็มีคลาย คลายสายน้ำมันสองเส้นแล้วก็จะถอดออกมาได้ทั้งอันเลย
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่อยากให้กรองตันอ่ะนะง่ายๆอย่าไปใส่มันครับกรอง
อ๋อเอานี่เลยเอาต่อตรงนี่เลย
ต่อตรงเสียบเลยไม่ตัน
อ๋อ
ไปตันที่หัวฉีดแทนทีเดียวเลย
พาม
แล้วน้ำมันบ้านเราก็ไม่ได้สะอาดสะอาดอะไรหรอกไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตาม
นะครับแล้วก็บีบ
จริงๆครีมเนี่ยเอาไว้ทาหน้า
น้ำมันมันจะรั่วไหม อ๋อ นะครับอันนี้ปลดสายน้ำมันออก
โอ้ยาวเว้ย
ไหลไหม ก็ต้องยาวดิ
โอ้ไม่ไหลหยดหยดนิดหน่อย
เออปล่อยมัน
ไม่หยดแล้ว
โอเค
มันไหลไหลบู๊บเสียงไหลบู๊บย้อนกลับไปแล้ว
นี่ครับเราได้
เอ้ยดีว่ะ
ลูกกรองมาแล้ว
แล้วนี่ทำไง
ฮะ
แล้วนี่ทำไงถอดปลั๊กเหรอ
ก็เอาออกมาออกมาดึงออกมาทั้งยวงเลย มันปลดได้ไหม
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
นี่ครับเราปั๊มน้ำมันออก อันนี้คือน้ำมัน บี สิบ นะ
ใช่
อ่า ปั๊มออกจากกรองนี่ครับอ่า
หมุนไอ้นี่ออกไม่ได้ ไอ้นี่หมุนไอ้นี่ออกไม่ได้
ครับ
ไอ้พวกนี้ หมดสิทธิ์ใส่ไม่ได้สักอัน นั่นมาเจอกับอันนี้นะครับบ้าน
เออ นะ นี่เรียบร้อย ควรมีไว้ติดนะถ้าเกิดเปลี่ยน
ๆควรมีติดบ้านไว้นะครับของพวกนี้
โอเคหมุนออกมาหนึ่งเปาะ นี่ครับวิธีการถอด ไอ้กรองนี่ออกมานะเมื่อกี้ถอดไปแล้ว นะครับใช้เครื่องมือตัวนี้ เครื่องมือพิเศษนะครับโซ่ นี่ก็คือล็อก ล็อกตรงนี้ไว้ แล้วก็หาที่ล็อก ไอตัวขานะครับพอดีขาประกอบไปละอันนี้ทำให้ดูก็คือเราก็ขัน นะครับขันจนมันออกมาเนี่ยมันจะแน่นแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะแน่นแบบนี้ครับมันจะหมุนออกมาได้นะครับ ประมาณนี้นะ มันก็จะได้กรองออกมาเป็นแบบนี้ทั้งลูกเลย ของมิตซูนะครับ Triton Pajero sport ที่เป็นเครื่อง สองพันห้า สามพันสอง นะครับ จะใช้กรองเหล็กแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวใหม่ที่เป็น ซี เอ็น สิบห้า รหัสเครื่อง ซี เอ็น สิบห้า นะครับ จะใช้เป็นกรองกระดาษแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าที่เป็นตัวเครื่อง สี่ ดี ห้าหก แล้วก็ตัวเครื่อง สามพันสอง นะครับ จะใช้ จะใช้กรองเหล็กนะครับ นี่ครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บก็ประกอบกลับคืนนะครับ ก็คือเอาตัวกรองนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมที่เดิมนะครับ แล้วก็ไขน็อตสองตัว แล้วก็เอาสายน้ำมันนะครับ เสียบเข้าที่เดิม แล้วก็ล็อกกิ๊บล็อกนะครับ ใช้คีม คีมหนีบล็อกนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเสียบปลั๊กปึ๊บ จะดังแกรกเนี่ยล็อกเรียบร้อยแล้ว เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็แยกน้ำมันปึ๊บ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 นะครับ ให้มันตึงมือนะครับ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถกันนะครับอ่า ติดเรียบร้อยครับผมครับ ก็เป็นอันว่าจบคลิปนะครับ การเปลี่ยนนะครับ กรองน้ำมันโซล่าหรือกรองดีเซลนะครับ แล้วแต่หลายๆท่านจะเรียกนะครับ ของ มิตซูบิชิ นะครับ Pajero sport Triton นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย หรือเครื่อง สามพันสองร้อย นะครับ จะใช้กรองเหล็กแบบนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ